นดิ อ้าว กูไม่ทัน แบบแบบ กูนี่มันดวงน้อยจริงไอ้ เดี๋ยวว่าแต่บล็อกว่าแต่บล็อก ก็ไปกูบล็อกห่วยวะ อืม เวลาวะ กว่า เฮ้ยวะ ออกเนี่ย จื้อบล็อกเลย ปัง ออกไป ที่ก็ติดหิน เปิดเสียงหน่อยดิ อืมอืม เอ้า โอ้ ฆ่าเขา ฆ่า ฆ่าเขาซะ มึงเข้ามาเปิด อ่าอ่าเพื่อนกูออกเกมออกเปล่าเปล่า
นี่เขาบอกว่าอย่างนี้
มันชื่อ
ทดสอบแจ้งเตือนภัยหรือบรอดแคสต์จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโปรดอย่าตื่นตระหนกทดสอบทดสอบ
I do it there.
รอบใหญ่สุดก็คือวันนี้ละทดสอบวันนี้ก็คือจบละ
กูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ถ้าเกิดเป็นเสียงของ
ว่าคือทุกคนชื่นชมบอกว่าหน้าสดทำไมยังสวยขนาดนี้แล้วก็แบบ
โอเค
คนที่แบบว่าไปด้วยหน้าสดอย่างนี้แล้วก็
อาชีพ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  วัด ติดสถานะเลือดลดสอง สองขนาด เออ ฉลาดฉลาดจังวะ อืม ไอ้เพื่อน ป้า แขนกูบวก แขนกูบวก กูบวกดิ มันแค้นกูแล้วอ่ะ มันแค้นกูอะเนาะ ไอ้ไม่ไม่ได้น้อง มันแค้นกูอะ แค้นที่กูแบบ อ้าว เหี้ย คลิปนี้อาจจะมีการพูดคำหยาบเยอะๆแต่กูขอเปิดแสงอืม ตายเออ บล็อกไม่ได้ Engineer Engineer Gaming เออเจสเจสเกมมิ่งแล้วกู เจส one three three seven Gamer Guys รู้สึกว่าเจสัน โอ้โหแขนกูบล็อกไม่ได้ อี เหี้ย วู้ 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 ไอ้เหี้ย ตู เฮ้ย เสียงกินเอาไป
รอบต่อไป อินโต๊ะเท่านั้น ผสานน้ำมันสกัดธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ความมั่นใจไม่เปลี่ยน
แล้วมึงกูหนกนะ อืม
มีขนมกรุบกรอบติดไว้ตลอดนะคะ แต่ถ้าไม่อยากรู้สึกผิดแม่ขอแนะนำกรอบแกล้ม
อ่า
นอกจากจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์
หนมนะ เออ ตอนนี้กว่าที่
แน่ก็ได้นะห่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับจากวางครับ
บลูควาสตอสวอตแมน
เลยนะครับไปกินกันได้เยอะๆเลยนะครับ
ตุ้ง ตุ้งตุ้งตุ้งใช่เออไม่ตรงแล้วไม่ตรงแล้ว
ได้แล้ว
ตาลาเล่หรือตาลาล่า
ไป Shopee หรือว่า Lazada แค่พิมพ์คำว่ากรอบแกล้มยาวไปจนถึงสิ้นปีได้เลย
เพื่อนกูโดนยิง เพื่อนกูโดน เดี๋ยวพวกกูจะไปยังไง งั้นกูขอเดินผ่านมันไปเลยแล้วกัน ไปกันไปย่า อืม แหละ กูกูกูเฉย เยี่ยม อ่าไม่มีใครใช้เอลัส เอเอเอเลส ไอ้เหี้ยเกมกูบ้าไอ้เกมกูแหลกมากกว่า เอาไป อืม โดนต่อยเหี้ย
ที่อาจารย์ช้างบอกก็ไหว้ของแบบห้าอย่างก็ได้ค่ะเป็น
Come on jump
ดอกดาวเรืองสับปะรดส้ม
I said jump โดนกูต่อยวิ่ง
หรือว่าจะเป็นกล้วยหอมหรือว่าจะเป็นแบบดอก
การแกล้งฆาตกรไม่เป็นไร
ขอข่าวมาริโอซะหน่อยเนาะ
Help me.
นี่รู้จักกับจันจิมาครบรอบสิบเอ็ดปีนะคะสิบเอ็ดปี
Come on, jump.
เลยอ่ะบอกว่าเรียกง่าย
What? What? แล้วต่อยมันต่อยข้า เชี่ย กูปิง ปิง
พี่เจมส์ค่ะ พี่เจมส์พี่เจมส์
มึงก็ดูดิเฮีย กูคนรถ เออมึง บ๊ายบาย